กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ phetsira Channel นะคะธอส.ช่วยบรรเทาพิษโควิด -19 ลดดอกเบี้ยยืดการจ่ายนะคะ เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาล นางภานินีมโนสันผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานกิจการนโยบายสินเชื่อ และภาครัฐธนาคารอาคารสงเคราะห์ กล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ภัยแล้ง สงครามการค้าโดยมีมาตรการช่วยเหลือผ่อนชำระอย่างไรบ้างนะคะ ธอส.ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ชำระหนี้กับธนาคารต่อไปได้นะคะ โดยออกมาตรการสำหรับลูกหนี้รายย่อยกลุ่มการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบมาก่อนเพื่อน โดยให้ผ่อนชำระดอกเบี้ยด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง 1% นะคะ เป็นเวลา 4 เดือน โดยลูกหนี้ต้องแสดงหลักฐานในการถูกลดค่าจ้างหรือลดวันทำงานซึ่งมาตรการนี้สามารถยืดไปได้ถึง 30 มิถุนายน 63 นะคะ ส่วนอีกมาตรการหนึ่งสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อเศรษฐกิจหลังจากที่กรุงเทพมหานครประกาศปิดห้างสรรพสินค้า จะทำให้มีผู้ค้าบางส่วน หรือลูกจ้างของผู้ค้าบางส่วน ถูกลดวันทำงานหรือลดค่าจ้างลง ก็จะช่วยลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ โดยถ้าอยู่ในช่วงการใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษของธนาคารก็จะสามารถผ่อนชำระดอกเบี้ยได้ 6 เดือน แต่ถ้าลูกค้าอยู่ในการใช้อัตราดอกเบี้ยลอยตัว ธนาคารจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้ใช้โดยให้ระยะเวลาในการผ่อนชำระอัตราดอกเบี้ยพิเศษนี้ 6 เดือน เช่นกันนะคะ ซึ่งมาตรการนี้จะยืดได้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 63 นะคะ โดยทั้ง2มาตรการใหญ่ของธนาคารมีกรอบวงเงินอยู่ที่ 20,000 ล้านบาทและจากการประเมินจากลูกค้าจำนวน 1 ล้านรายที่มีอยู่ คาดว่าจะมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 20-30% นอกจากนี้ในการเพิ่มความสะดวกของลูกค้าในการผ่อนชำระหนี้เงินกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่ส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ธอส.มีบริการชำระหนี้ผ่านมือถือได้โดยมีแอปพลิเคชันให้ใช้สามารถดูใบเสร็จจากมือถือได้เลย และสามารถดูผลการชำระได้ ทั้งนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อลดความแออัดในการที่ลูกค้าไปใช้บริการที่ธนาคารหรือร้านสะดวกซื้อนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับเราตรงนี้นะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังยังไงฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใส่หน้ากากใส่แมสพยายามอยู่บ้านให้เยอะที่สุดนะคะ อยู่ห่างๆผู้คนนะคะ แล้วคุณจะปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ